โชว์ด้วย
โชว์ไปหนึ่งดอกยีโชว์ไปหนึ่งดอก
โอ้โห กลัวหนูตกใจ ครับผม ขอบคุณครับคุณแม่ครับ สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับที่มาใหม่กันนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ กราบงามๆที่ง่ามใจนะฮะ หัวใจเธอ ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบา ฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ขอบคุณมากครับ คนโอสู เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา
1,000ให้อัน
คา
รับมาเฮงเฮงปังปัง
หนุกนานกันต่อครับกับเพลงไม่ดอก